สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมวิชัย ptt นะครับ วันนี้ก็มาต่อกัน นะครับ เกี่ยวกับงาน ดัน ดันสระนะครับ นี่ก็ใช้เวลาอยู่เจ็ดชั่วโมงนะครับ ก็ แค่ครึ่งงานครับ มันทำยากนิดนึงครับ เพราะมันแคบนะครับ เนี่ยมุมมุมเงี้ยมันทำยากถึงดินดานแล้วนะครับ ก็เลยต้องหยุดแค่นี้นะครับ ไถก็ไถไม่ลงแล้วนะครับ ก็กับ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ครับ รถคันนี้อยากทำอะไรก็ทำได้ครับ <laughs> ยกเว้นเหาะนะครับ <laughs> พูดไปนะก็ มีน้อยใช้น้อยครับ ใช้ตามกำลังรถนะครับผม ก็ไว้เลี้ยงปลาครับ เลี้ยงปลาลงจากพื้นเดิมประมาณเมตรยี่สิบครับ แต่มันมีขอบสระก็ตกอยู่ประมาณสองเมตรได้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับส่งงานนะครับ ดันดีนะครับ ดันดินดีมากนะครับสำหรับท่านไหนที่ มี เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง แล้วไม่มีเวทหน้านะครับ ผมแนะนำไปซื้อมาใส่นะฮะเงินไม่ถึงหมื่นคุณจะได้ คนละ feel เลยนะฮะ ได้อรรถรสกับกันเยอะนะครับ เวลาดันดินเนี่ยจะรู้เลยว่า รถมันมีกำลัง คือกำลังมันเหลืออยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่ามันฟรีทิ้ง แต่ตัวนี้ไม่ฟรีนะฮะใช้งาน การค่อนข้างดีนะครับ ผมใส่ข้างหลังแค่ห้าสิบ ห้าสิบกิโลนะครับ จริงๆอยากใส่สัก สัก สักข้างละสองก้อนนะครับ แค่นี้ก็พอแล้วให้กำลังมันหมดนะครับ กับพันสามใบยี่สิบหกครับ ใช้งานดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ส่งงานแค่นี้ครับผม ฝากกดติดตามนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ขึ้นยังไงวะเนี่ย ขึ้นตรงนี้ได้ไหมเนี่ย โอ้ยโอเคครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ก็ ส่งงานนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากที่ใช้เวลาดันอยู่เจ็ดชั่วโมงนะครับ ก็ได้เป็นสระรูปร่างประมาณนี้นะครับ นี่ไม่ได้จับระดับน้ำนะครับ ดูด้วยสายตา ได้แค่นี้ครับรถไถนะครับ รถไถทำสระนะครับ ก็จะให้ทำสวยๆ มันไม่มีดินทิ้งทิ้งไม่ได้ครับเสียดายนะครับ ก็เลยต้องดันมากองไว้ข้างๆนะครับ ด้วย จำกัดพื้นที่ครับ เพราะว่ารถแทรกเตอร์รถไถเนี่ยหางมันยาวนะครับ ยิ่งพื้นที่แคบๆอย่างนี้นะครับ มันถอยไปมันมุมมันเก็บไม่ค่อยได้นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็อาจจะไม่สวยนิดนึง แต่ไว้ลง เอาไว้ลงครับ เนี่ย ไว้ลง จริงๆก็อาจจะเป็นความผิดพลาดของรถนะครับ แต่ว่า <laughs> เอามองในแง่ดีแล้วกัน เป็นแง่บวกไว้ลง ถ้ามันชันมากก็เนี่ยตรงนี้ลงได้นะครับ เอาไว้ขึ้นเอารถไถขึ้นครับ ถ้าเราดันชันๆแล้วรถไถมันขึ้นไม่ได้นะครับ เราต้องเนี่ยประมาณนี้ครับ แล้วก็ดันถมแต่ว่าดิน ตรงนี้จะทำเป็น กระต๊อบนั่งนะครับ เนี่ยได้ดินได้ปริมาณตั้งเยอะนะครับเนี่ยตรงนี้นะฮะ ดันขึ้นมาจากตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ใช้งบ สามพัน ครับ ดีกว่าแมคโครไหมฮะ <laughs> เนี่ยฮะมัน บางทีมันมุมมันแคบครับ
เนื้อที่เกือบสองงาน
อ่าเกือบสองงานจริงๆก็ใน สระใช้งานจริงๆก็ประมาณงานนิดๆครับ นะครับ ตรงนี้ก็ได้ตรง จุดที่ เป็นสันนะครับไว้ปลูกกล้วยปลูกอะไรก็ว่ากันไปตัวคงตะไคร้ก็ว่ากันไปนะครับ เพราะตรงนี้ที่มันไม่งามนะครับมันเป็นดินดินดานนะครับ เนี่ยฮะข้างล่างดูดินนะฮะ เป็นดินดานครับปลูกอะไรก็ไม่งาม ทำสระน้ำซะเลยนะฮะ แล้วน้ำก็ขังเร็วมากครับตรงเนี้ย จริงๆน่าจะทำตั้งนานแล้วนะฮะ ก็เสร็จไปครับ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ คนขับวิชัย ptt นะครับ ก็ เสร็จไปหนึ่งงานส่งงานเรียบร้อยนะครับ รับทรัพย์ไป จริงๆเจ็ดชั่วโมงนะครับ ออยู่ด้วยกันก็อาศัยกันลดลาลดลาให้กันเรียบร้อยนะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนครับ สวัสดีครับ นี่คือเจ้าของ เจ้าของสระน้ำนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ